แม่น้องอาร์ตเสร็จเคียงสำอางรวยๆแล้วบางครั้งจากแต่งหน้าให้
เด็กไม่ต้อง
ห่างกันกับมือที่ลอยเอียด
บอเด้อ
ไผมาที่แรกขนาดนี้เด็กไม่น้องอาดมืด
เบ
ยายียาหยังมุ่นน่ะมาที่แรกไม่น้องอาดนี่เออได้สามมือต้นตัว
ออกแล้ว
ก็ออกนี่จาก
มือนี่มือยาวมันถึงมีวาสนา
บักหลามาอยู่น้ำมัน
พระเอกใหม่มาแต่
มีสองค่ายเลยลูกค่ายน้องบัวลำพูกับค่ายลอยเอ็ด เรียกให้ถือค่ายเด้อ
ค่ายร้อยเอ็ดค่ายไหน
นี่นี่เจ้าของค่าย อันนี้ค่ายน้องบัวลำพูเด้อเจ้าของค่ายลอยเอ็ด
อันนี้ค่ายน้องบัว
ค่ายร้อยเอ็ดปิดอูแล้วเออค่ายน้องบัวลำพูปิดอูแล้ว
สิบสามปีเนี่ย
มันท่านมีสูตรอยู่
แต่ว่าอีกค่ายหนึงนี่กันลูกกันนี่
มันมีสูตรหน่อยมัน
ค่ายหน้าโดนกับมี
ค่ายน้าดูนค่ายน้าดูนรับตะคอนบอย
อันเป็นนางเอกหน่อยมันยังพ่อนะสุดให้ได้อยู่อันพระเอกนี่
ค่ายพ่อบึงเด็กค่ายได้กัน
ไข่กับมะลาใส่
ค่าย
กับมาลาใส่
ว่าหลายค่ายแท้
อันนั้นเขาแข่งกันดอกกับค่ายน้าดูน
ค่ายหน้าดูนกับค่ายกรมราชสายค่ายน้องบัวลำพูกับค่ายลอยเอ็ดจะไปกันเนี่ย
ปักหลาซื้ออหย่าง
เมื่อคืนนี่เพิ่นขิงกันแล้วเด้เมื่อคืนนี่ค่ายหน้าโดนกับค่ายกุมาลาใส อย่าหยาดผู้เบากูเด้อ
มานี่มักเลยติมึงฟังฟัง
แต่ล่ำขอนแก่นม้วนม้วนล่ำให้ว่าฟังว่าล่ำมาหมดแรง
ลำลำ
ล่ำขอนแก่นมึงดู
ฟังเลยนะ
ราตรีใสแจ่มแจ้ง แสงจันทร์ส่องมองสลัว บนนภากำลังมัว มืดบังปีทาง
ห่วย
ในส่วนกลางของเสี่ยวเพียงคืนเดียวสิพ่อแม่ เจริญสุขมาเดมวนแฟนแฟนมานั่งลอง ในโอกอมอุ่นมโน วาดบทบาทบอกโก สำเนียงบอคันสนอกราบเชิญก่อนบ่ไพ่หลอกโปรดอภัยให้หลานบาง ยาปวดปางว่างทิมแก้มดินปนแห่
โจกเกิด
เนื้อแม่
ใส่
แฟนแฟนเอ้ยโปรดสงสารหลานแน่ ศิลปินลูกผู้ไทย
ฟังดู
อยากอายหลานอยาก
พี่กะบ้าพี่กะบ้า
ไอ้ปอนมาตั้งน้องล่ำดูนี่
ผู้จัดการจะเลี้ยง ไว้ดอนตอนมันอืดอดสาลองชิมลึกแก้วมะนาวซ้ำข้าวคอ ของดีนอไปหน้า มวนศรัทธาอย่าเพิ่มไหล แฟนแฟนเอ้ยอดสาแย่กันทอนใหม่ ซ้ำใดเป็นทอนคำเป็นทอนคำเออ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 เด้อแฟน เออ
มั่นใจพร้อมที่บอกให้ล้ำล้ำทันทีเลยบานบ่เบิด
ล่ำกันอ่ะพระเอกเบอร์
อันนี้นะความอยากอายอันนี้บอกเขาเขาบ่ได้อื้ออาเลยเขาล้ำขึ้นโลด พูดสิได้เป็นพูดความอยาก
บึ้งบึ้งในการเรื่องมัน
ความสบาย
อยากเห็นบ่นั่งเทียงดี
ฟิว
คันคอยคันคนมาหุ่มหลายปานนี้คอยให้เลย อายเลยบ่อยากอายจังเม็ด
เสียงไปบอกเลยเหรอ
เออ วัดสังแงทอนใหม่
หลานบ่เรียนหนังสือบ่
เรียนอยู่ปิดเทอมสิมาอยู่ปิดเทอมขณะนี้บ่ให้เด็กน้อยออกเรียนนี่ขยับมากับมาเอากับมาได้เท่าที่มา
กระทบกับการเรียน
บอกแฟนคลับ
บ่ให้ออกก่อนก็เดี๋ยวมัน
ใจนี่บ่อยากเรียนเลย
ขันบ่ให้ออกมันก็ออกคือเก่าเดี๋ยวมันหมด